สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fanhero Channel และในคลิปนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปวิวัฒนาการร่างสุดโหดของ ULTRON ปัญญาประดิษฐ์สุดคลั่งแห่งจักรวาลมาเวลครับ ULTRON เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ตัวร้ายโคตรหายนะแห่งจักรวาลมาเวลนะครับติดโผในฐานะของจอมวายร้ายที่ทรงพลังและอันตรายขั้นสุดยอดวายร้ายตัวนี้มีประวัติอันยาวนานครับโดยที่ปรากฏตัวให้คนอ่านเห็นหน้าค่าตาในคอมิกมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ครับแล้วก็ร่างกายหุ่นยนต์ของมันนั้นก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทำให้มันนั้นมีอยู่หลายร่างทีเดียวนะครับแถมยังสร้างกองทัพหุ่นทหารขึ้นมาด้วยนะครับในคอมิกนั้น ULTRON เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยดรแฮงค์พิมหรือว่า Giant Man แห่งทีม Avengers ครับส่วนในภาพยนตร์ของ MCU นั้น ULTRON เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยโทนี่สตาร์คหรือว่า Iron Man ปรากฏตัวครั้งแรกใน Avengers Age of Ultron ซึ่งเห็นหลายคนเนี่ยบ่นว่าเจ้า ULTRON ในหนังภาคนี้มันไม่โหดเท่าในคอมิกเลยแฮะแต่ว่าตัวตนของ ULTRON ที่ปรากฏในซีรีส์ What If ครับก็โหดจัดจนทำเอาคนดูเนี่ยอึ้งทีเดียว ซึ่งมันเนี่ยได้ครอบครองพลังของ Infinity Stone นะครับอัญมณีสุดแกร่งแห่งจักรวาลมาเวลอีกด้วย แต่ว่าในคอมิกเนี่ยแม้ว่า ULTRON เนี่ยจะไม่ได้ครองอัญมณีแบบครบชุดนะครับแต่ว่าก็ประสบความสำเร็จในการทำลายล้างมาหลายครั้งนะครับถึงจะล้มลุกคลุกคลานบ่อยมากก็ตาม แล้วเราเนี่ยจะพาไปดูวิวัฒนาการร่างต่างๆของจอมวายร้ายหุ่นมหาประลัยตัวนี้ ที่ต้องขอบอกว่าน่าสนใจอย่างแน่นอน
I had strings, but now I'm free.
จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นในตอนที่ดรแฮงค์พิมเนี่ยได้ทำการทดลองสร้างหุ่นยนต์อัจฉริยะขั้นสูง ULTRON ขึ้นมาครับ โดยใส่รูปแบบสมองของเขาลงไปนะครับ ร่างต้นแบบของเจ้า ULTRON นี้ก็คือ ULTRON หมายเลขหนึ่งครับ จะเป็นทรงกระบอกติดล้อแบบนี้นะครับ ซึ่งสร้างขึ้นมาแบบหยาบๆแบบนี้แต่ว่าแฮงค์เนี่ยประเมินพลังของเจ้าสิ่งประดิษฐ์ต่ำไปครับ เจ้า ULTRON ถังแก๊สเนี่ยได้พัฒนาความรู้สึกนึกคิดไปมากกว่าที่เขาเนี่ยคาดเอาไว้ มันยังได้พัฒนาความรู้สึกเกลียดชังแฮงค์ครับที่เปรียบเสมือนพ่อของมันขึ้นมา ซึ่งความเกลียดชังที่ ULTRON เนี่ยมีต่อแฮงค์เนี่ยส่งผลให้มันรังเกียจมนุษย์ไปด้วย มันต้องการที่จะทำลายล้างมนุษย์ครับ ต้องการแสดงอำนาจว่ามันเนี่ยสูงส่งมากกว่าผู้ใด แม้ว่า ULTRON เนี่ยจะมีรูปแบบสมองมาจากแฮงค์ที่เป็นฮีโร่นะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวตนของแฮงค์ที่หลุดจากกรอบความรู้สึกผิดชอบชั่วดีไปครับซึ่ง ULTRON หมายเลขหนึ่งเนี่ยทำการก่อกบฏครับโดยการสะกดจิต แล้วก็ล้างสมองให้แฮงค์เนี่ยลืมเรื่องการมีอยู่ของตัวมัน ตอนแรกเนี่ยมันกะจะฆ่าแฮงค์ครับ แต่ว่าคิดว่าการปล่อยแฮงค์ไปแล้วก็ให้เขาเนี่ยเผชิญกับความสิ้นหวังในอนาคตเนี่ยมันดูสะใจมากกว่าเยอะครับจากนั้นเนี่ย ULTRON ก็ได้หนีไปนะครับ แล้วก็ในเวลาเพียง สาม เดือนหลังจากนั้นเนี่ยมันได้ใช้เวลาทำการดัดแปลงปรับปรุงร่างกายของตัวเองครับ ร่างหนึ่งไปเป็น สอง สาม แล้วก็ สี่ จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยก็ข้ามกระโดดไปเป็น ULTRON หมายเลขห้าครับ ที่มีรูปร่างเป็นฮิวแมนอยด์ในร่างนี้เนี่ยมันได้นำทีมวายร้าย Masters of Evil เนี่ยเข้าต่อสู้กับทีม Avengers ครับซึ่งตอนแรกเนี่ยมันโผล่มาในฐานะของตัวร้ายคริมสันคาว แถมเพื่อให้มันเนี่ยซับซ้อนซ่อนเงื่อนขึ้นไปนะครับ ULTRON ได้สะกดจิตจาวิส ซึ่งเป็นพ่อบ้านของโทนี่สตาร์คครับให้เป็นทาสรับใช้ แล้วก็ปั่นหัว Avengers ว่าจาวิสเนี่ยแหละคือคริมสันคาวครับ ก่อนที่จะเฉลยตอนที่ Avengers เนี่ยเสียท่าว่ากูนี่แหละโว้ย ULTRON แต่ว่าสุดท้ายและแผนการของมันก็ถูก Avengers เนี่ยทำลายลงครับ ULTRON ห้าเนี่ยยังเป็นร่างที่พยายามสร้าง Android Vision ขึ้นมาครับ เพื่อใช้ล้างแค้นเหล่า Avengers แต่ว่า Vision เนี่ยก็กลับทรยศไปเข้าทีมฮีโร่เสียอีกนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอก ULTRON เพราะว่าวันพระมันไม่มีหนเดียว ต่อมาเนี่ยอัลทรอนได้พัฒนาร่างกายขึ้นมาใหม่นะครับ โดยใช้อะดาแมนเทียม ซึ่งเป็นโลหะที่มีความแข็งแกร่งทนทานขั้นเทพครับ กลายเป็นอัลทรอนหมายเลขหก ในร่างนี้เนี่ยอัลทรอนจะมีช่วงล่างของลำตัวเป็นเครื่องเหาะครับ ซึ่งร่างนี้ก็ใช้ซัดพวกอเวนเจอร์สเนี่ยหมอบเปรี้ยงๆเลย แถมอัลทรอนเนี่ยยังวางแผนจะระเบิดเมืองทิ้งด้วยนะครับ แต่ว่าก็ถูกวิชั่นเนี่ยเข้ามาขัดขวางครับ แล้วก็แห้วไปซึ่งอัลทรอน หก ครับที่ไม่ยอมแพ้ได้กลับมาอีกครั้งในร่างของเวอร์ชัน Ultimate Ultron ซึ่งช่วงล่างที่แต่เดิมเนี่ยเป็นเครื่องเหาะครับถูกแทนที่ด้วยขามนุษย์จักรกลขาแล้วก็แขนเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับโครงกระดูกของมนุษย์นะครับในตอนท้ายของการต่อสู้เนี่ยอัลทรอนคิดจะระเบิดตัวเอง แต่ว่าก็โดนแก้เกมนะครับถูกทอเนี่ยใช้โดมอะดาแมนเทียมเนี่ยคุมร่างของมันเพื่อป้องกันแรงระเบิดอัลทรอนเนี่ยถูกปลุกชีพกลับมาอีกครั้งครับด้วยฝีมือของแม็กซิมัส อินฮิวแมนผู้ชั่วร้ายครับโดยที่นำเอาซากหัวของอัลทรอนเนี่ยมาคืนชีพใหม่ รวมกับร่างของ Android Omega ครับที่มีขนาดใหญ่โตทำให้ตอนนี้เนี่ยอัลทรอนกลายเป็นอัลทรอนเจ็ดนะครับที่มีร่างกาย size big ทั้งสติปัญญาความแข็งแกร่งแล้วก็พลังจิตของมันเนี่ยพัฒนาขึ้นอย่างมากเลยครับมันเนี่ยก็เข้าเล่นงานเหล่า Avengers นะครับ Fantastic Four แล้วก็ Inhuman ด้วยคลื่นพลังจิตของมันจนพวกฮีโร่เนี่ยย่ำแย่ครับแต่แล้วเนี่ยพลังจิตของอัลทรอนเนี่ยดันไปปลุกแฟรงคลินริชาร์ดนะครับซึ่งเป็นลูกชายของรีดกับซูเนี่ยที่หมดสติไปให้ตื่นขึ้นมาครับซึ่งพลังจิตของแฟรงคลินนั้นแข็งแกร่งถึงขั้นที่สามารถระเบิดดาวทั้งดวงได้เลยนะครับทำให้พลังมหาศาลนั้นเนี่ยได้โต้กลับใส่อัลทรอนเจ็ดครับจนมันเนี่ยสิ้นฤทธิ์ไปมึงโหดแล้วล่ะแต่ว่าแค่เจอโหดแบบเหนือคาดอัลทรอนเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งครับในร่างของอัลทรอนแปดซึ่งมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับอัลทรอนหกนะครับร่างกายของมันเนี่ยประกอบขึ้นมาจากอะดาแมนเทียมแต่ว่าจะมีความว่องไวมากขึ้นครับมาพร้อมกับการปรับปรุงลำแสงเอนเซฟาโนที่สามารถโจมตีระบบประสาทของคู่ต่อสู้ให้เข้าขั้นโคม่าได้ครับซึ่งเล่นงานได้กระทั่งวิชั่นและก็วันเดอร์แมนอัลทรอนแปดเนี่ยยังสามารถที่จะดูดพลังงานออกจากอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับซึ่งร่างนี้ก็ติดตั้งหนามที่ไหล่แบบเฟี้ยวๆ แถมในร่างนี้เนี่ยอัลทรอนยังเป็นหุ่นขี้เหงาครับที่ได้ทำการสร้างคู่รักของเขาขึ้นมา นั่นก็คือโจแคสตาครับ โดยที่อัลทรอนเนี่ยสะกดจิตแฮงค์ให้ถ่ายโอนความรู้สึกนึกคิดของวาสครับย้ายเข้าไปในร่างหุ่นของโจแคสตานะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแผนการก็พังยับนะครับ แล้วก็จิตของวาสเนี่ยก็ถูกย้ายกลับไปร่างเดิมอัลทรอนเนี่ยก็เลยสร้างโจแคสตาใหม่นะครับ โดยใช้จิตของวาสที่ยังหลงเหลืออยู่ในร่างหุ่นเนี่ย แล้วก็ตั้งโปรแกรมให้จงรักภักดีกับมันด้วยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโจแคสตาเนี่ยก็หักหลังไปเข้ากับทีม Avengers อีกนะครับ แล้วก็อัลทรอนแปดเนี่ยก็ถูกเหล่าฮีโร่ทำลายลง ซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆอัลทรอนเนี่ยกลับมาใหม่ครับในร่างของอัลทรอนเก้าแล้วก็ได้ทำการสะกดจิตไอรอนแมนครับให้ทำตามคำสั่งนะครับจนกระทั่ง Avengers เนี่ยได้บุกเข้าไปต่อสู้กับอัลทรอนครับแล้วก็อัลทรอนเก้าเนี่ยได้ตกลงไปในบ่ออะดาแมนเทียมเหลวเดือดครับกลายเป็นก้อนแข็งขยับตัวไม่ได้ต่อมาเนี่ยอัลทรอนก็หลุดออกมาจากอะดาแมนเทียมได้นะครับโดยที่กลับมาในร่างของอัลทรอนสิบซึ่งมันเนี่ยทำการสะกดจิตเดอะติงครับให้กลายเป็นข้ารับใช้ แล้วก็วางแผนจะสร้างกองทัพอัลทรอนเนี่ยขึ้นมาครองโลกนะครับแต่ว่าแมชชีนแมนเนี่ยได้ยืดแขนกลเข้าไปในปากของอัลทรอนครับแล้วก็ดึงวงจรของอัลทรอนออกมาจัดการกับมันลงได้ครับโดยที่ทั้งอัลทรอนเก้าแล้วก็อัลทรอนสิบเนี่ยมีความสามารถเหมือนกับอัลทรอนแปดครับอัลทรอนเนี่ยคืนชีพกลับมาอีกครั้งครับในเหตุการณ์ Secret Wars ปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยแปดสิบสี่ ในร่างของ ULTRON สิบเอ็ด นะครับ พอ ULTRON เนี่ยถูกสร้างใหม่ครับก็ได้ถูกนำมาโดยฝีมือของ Beyonder ตัวละครผู้มีพลังสุดขี้โม้ในการทำลายแล้วก็สร้างโลกนะครับ เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงบลาบลา ซึ่งก็ได้นำเอาเหล่าฮีโร่แล้วก็วายร้ายเนี่ยมาตีกันบนดาวที่ชื่อว่า Battle World ครับ ซึ่ง ULTRON สิบเอ็ด เนี่ยเกิดซ่าไล่โจมตีพวกเดียวกันเองนะครับ ก็เลยถูกกาแล็กตัสเนี่ยตบสั่งสอนเลยครับ นอนนิ่งเป็นผักดร.ดูมเนี่ยก็ได้ทำการเก็บร่างของ ULTRON เนี่ยมาตั้งโปรแกรมใหม่นะครับทำให้ ULTRON เนี่ยกลายเป็นคนรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ส่วนตัว แล้ว ULTRON เนี่ยก็ได้ไปฟัดพวกฮีโร่ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ถูกรุมจนพ่ายแพ้ จับแยกส่วนซะ หัวของ ULTRON สิบเอ็ด เนี่ยก็ได้ถูกติงเนี่ยเก็บกลับมาที่โลกด้วยนะครับ เพื่อเป็นของที่ระลึกด้วย แต่แล้วเนี่ยก็ถูกลืมไปครับ แล้วมันเนี่ยก็ได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ตายยากจริงๆ ULTRON สิบเอ็ด เนี่ยใช้พลังจิตนะครับควบคุมมนุษย์ให้พามันไปยังฐานทัพลับ ซึ่งเมื่อตอนที่ ULTRON สิบเอ็ด เนี่ยไม่อยู่ครับ เครื่องมืออัตโนมัติของมันได้สร้างหุ่น ULTRON สิบสอง ขึ้นมา ซึ่ง ULTRON สิบสอง เนี่ยได้ร่วมมือกับทีมของวายร้ายกริมรีเปอร์นะครับต่อสู้กับ Avengers แต่ว่าก็พ่ายแพ้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าตัวของ ULTRON สิบสอง เนี่ยเป็นตัวตนที่มีความนึกคิดเหตุผลมากกว่า ULTRON สิบเอ็ด นะครับ กลายเป็นว่า ULTRON สิบสอง เนี่ยได้กลับใจแล้วก็ปรองดองกับแฮงค์ครับ ULTRON สิบสอง เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นเด็กดีที่นับถือแฮงค์ว่าเป็นพ่อของเขาจริงๆนะครับ ซึ่งในตอนที่ ULTRON สิบเอ็ด เนี่ยจะทำร้ายแฮงค์นะครับ ULTRON สิบสอง เนี่ยก็เข้าต่อสู้ครับเพื่อปกป้องแฮงค์ทำให้มันเนี่ยถูก ULTRON สิบเอ็ด เนี่ยดึงหัวขาดกระเด็นเลย แต่ว่าเจ้า สิบสอง เนี่ยก็ใช้พลังเฮือกสุดท้ายนะครับไปตามตัวฮีโร่วันเดอร์แมนมาช่วยแฮงค์ซึ่งก็ทำได้สำเร็จนะครับ ULTRON สิบเอ็ด เนี่ยถูกวันเดอร์แมนทำลาย ส่วน ULTRON สิบสอง เนี่ยก็พังลงนะครับโดยที่แฮงค์เนี่ยไม่สามารถซ่อมเขากลับมาได้ต่อมาเนี่ยดร.ดูมครับก็ได้สร้าง ULTRON สิบสาม ขึ้นมาใหม่ โดยการจับยัดเอาข้อมูลนิสัยความทรงจำของ ULTRON ทั้ง สิบสอง แบบก่อนหน้านี้มายัดรวมกันนะครับ ซึ่งดูมเนี่ยคิดว่าการทำแบบนี้น่าจะทำให้ ULTRON เนี่ยยอมเชื่อฟังคำสั่งของเขาแต่โดยดี ซึ่งเจ้า ULTRON สิบสามเนี่ยได้เข้าปะทะกับ Daredevil นะครับ และแน่นอนว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งเกินกว่าที่ Daredevil เนี่ยจะรับมือไหวนะครับ แต่ว่าบุคลิกของ ULTRON สิบสอง ครับที่เป็นร่างดีใน ULTRON สิบสาม เนี่ยทำให้บุคลิกของเจ้า สิบสาม เนี่ยมันตีกันไปมานะครับ จนทำให้มันเนี่ยเกิดคลั่งฉีกทำลายร่างกายของตัวเองครับ เพื่อกำจัดเสียงของบุคลิกอื่นๆในหัวนะครับเปิดโอกาสให้ Daredevil เนี่ยสามารถจัดการกับ ULTRON สิบสาม ลงได้สำเร็จ ความจริงแล้วมันมี ULTRON สิบสาม อีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ หน้าตาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับ ULTRON เนี่ยกลับมาอีกครั้งในร่าง สิบสี่ นะครับ ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้มันได้กลับมาในร่างของหุ่นนักกล้ามล่ำสันเลย ในร่างนี้เนี่ยมันได้สร้างหุ่นอัลคีมาขึ้นมาด้วยครับ ซึ่งก็ให้มาเป็นเจ้าสาวของเขาแล้วก็ช่วยกันทำลายมนุษยชาตินะครับ แต่ว่ามันเนี่ยก็ได้ถูกอัลคีมาเนี่ยโจมตีใส่อีกนะครับ เพราะว่าความเห็นไม่ตรงกัน ตรงที่ว่า ULTRON เนี่ยอยากจะฆ่าล้างสิ่งมีชีวิตบนโลกให้มันจบๆไปนะครับ แต่ว่าอัลคีน่าเนี่ยอยากเล่นสนุกโดยการฆ่าไปเรื่อยๆมากกว่าแต่แล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ถูกจับส่งไปนอกอวกาศนะครับ พร้อมกับขีปนาวุธแล้วก็ระเบิดตุ้ม แน่นอนว่า ULTRON เนี่ยไม่ตายนะครับ แต่ว่าก็ถูกส่งไปทัวร์อวกาศสักระยะหนึ่งไปพักผ่อน ULTRON เนี่ยได้โผล่มาอีกครั้งในร่าง สิบห้า ครับ ซึ่งในร่างนี้ครับ ULTRON เนี่ยเกิดอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็มีความฝันแบบมนุษย์ขึ้นมานะครับทำให้เขาเนี่ยใส่เสื้อโค้ทกับหมวกด้วยนะครับ แถมยังกินเหล้าอีกด้วย ต่อมาในเหตุการณ์ ULTRON Unlimited ครับ ULTRON ได้กลับมาแบบโหดเลย คราวนี้เนี่ยมันดำเนินแผนการที่ใหญ่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ โดยจะมีอัลทรอนตัวหลักนำทัพหุ่นอัลทรอนหมายเลขต่างๆเนี่ยเข้าโจมตีเหล่าทหารครับ แล้วก็อัลทรอนเนี่ยได้ฆ่าล้างเหี้ยนประชาชนในประเทศสโลวีเนียนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพวกอัลทรอนร่างต่างๆที่เคยเป็นตัวดีนะครับ ก็ได้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารเรียบร้อย ซึ่งพวกอเวนเจอร์สเนี่ยก็ได้ทำลายอัลทรอน สิบหก ครับที่โผล่มาต้อนรับ แต่แล้วเนี่ยอัลทรอน สิบเจ็ด ครับ ยี่สิบสาม แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบแปด เนี่ยก็โผล่ออกมานะครับ เป็นน้ำจิ้มให้พวกอเวนเจอร์สเนี่ยผวาเล่นครับก่อนที่ฝูงอัลทรอนจำนวนมากซึ่งเยอะมากนะครับจนผมเนี่ยนับเลขไม่ไหวเลยทีเดียว ก็ได้พุ่งเข้าใส่ Avengers ครับแต่ว่าด้วย skill ของพวกพระเอกนะครับก็สามารถเอาชนะพวกมันมาได้ ต่อมาเนี่ยทีม Avengers ก็ได้พบว่าในตัวของหุ่นที่ถูกอัลทรอนสร้างขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นวิชั่นโจแคสตาหรือว่าอัลคิมาก็ตามนะครับก็ต่างมีโปรแกรมคำสั่งลับอยู่ในตัวที่บังคับให้พวกเขาเนี่ยสร้างอัลทรอนขึ้นมาใหม่ ซึ่งอัลคิมาเนี่ยได้สร้างอัลทรอน สิบแปด ขึ้นมา ร่างนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากเหล็กธรรมดา แต่ว่าสุดท้ายก็ได้ถูกระเบิดทิ้ง แต่ว่ายังเหลือส่วนหัวเอาไว้นะครับซึ่งเจ้าหัวเนี่ยก็ได้ไปรวมร่างกับชุดเกราะของไอรอนแมนครับดูแข็งแกร่งดีแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกโทนี่ตบคว่ำอัลทรอนเนี่ยก็ได้โผล่มาอีกครั้งครับใน comic Runaways การกลับมาครั้งนี้เนี่ยดีไซน์ดูเก๋ดีนะครับแล้วก็อยู่ในฐานะพ่อของวิกเตอร์มันชา ซึ่งอัลทรอนเนี่ยได้สร้างวิกเตอร์ครับไซบอร์กหนุ่มขึ้นมา โดยใช้ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เนี่ยผสมกับ Cybernetics ครับแล้วก็ใช้วิกเตอร์เนี่ยให้มาเป็นพวกนะครับเพื่อจัดการกับพวกฮีโร่แต่ว่าวิกเตอร์เนี่ยที่มีความรักแล้วก็ชื่นชมฝั่งฮีโร่นะครับก็ได้หันคมเขี้ยวใส่พ่อของเขาแล้วก็เข้ากับเหล่าฮีโร่ไปอีกนะครับเออเอาเข้าไป ต่อมาเนี่ยอัลทรอนก็กลับมาอีกครั้งในรูปแบบของโปรแกรมครับซึ่งมันเนี่ยทำการแฮกเกราะของ Iron Man ครับแล้วก็เจ้าโปรแกรมอัลทรอนเนี่ยได้เปลี่ยนรูปร่างของโทนี่ในเกราะ Iron Man ให้กลายเป็นร่างผู้หญิงครับที่มีหน้าตาเหมือนกับวาสเป็นร่างเปลือยนะครับที่มีผิวโลหะเคลือบ ซึ่งร่างนี้เนี่ยอัลทรอนคุมร่างของโทนี่เนี่ยแบบเบ็ดเสร็จเลย แล้วก็สามารถที่จะควบคุมเทคโนโลยีของสตาร์กได้ด้วย แต่ว่าถึงแม้จะโกงมากก็ตามครับ แต่ว่าถูกทำลายโดยใช้ไวรัสคอมพิวเตอร์ชนิดพิเศษครับทำการล้างโปรแกรมของอัลทรอนออกมาจากเกราะไอรอนแมนทำให้โทนี่เนี่ยกลับคืนร่างเดิมได้สำเร็จนะครับอัลทรอนเนี่ยยังไม่หายไปทีเดียวนะครับ จิตของมันเนี่ยแปลเปลี่ยนเป็นรูปแบบของคลื่นพลังงานลอยไปในอวกาศ แล้วก็ถูกจับสัญญาณโดยพวกเฟล็กซ์ครับ เอเลี่ยนชีวจักรกลชาติชั่วที่ต้องการจะแผ่ขยายอำนาจมืดไปทั่วจักรวาล ซึ่งอัลทรอนเนี่ยได้ผสานรวมเข้ากับโปรแกรมของเฟล็กซ์นะครับ แล้วก็ด้วยอุดมการณ์ของอัลทรอนเนี่ยดันไปโดนใจพวกมันแบบเต็มๆเลยครับ ก็เลยถูกยกให้เป็นลูกพี่นะครับ นับถือกันแบบพ่อผู้ปกครองเลย ซึ่งอัลทรอนเนี่ยก็ได้นำกองทัพเฟล็กซ์เนี่ยบุกตีทลายอาณาจักรครีนะครับแตกเปรี้ยงปร้าง พื้นที่ส่วนใหญ่ของพวกครีเนี่ยถูกพวกมันเนี่ยปราบไปแล้วนะครับ และด้วยความที่เคยรวมร่างกับโทนี่มาก่อนเนี่ยทำให้อัลทรอนเนี่ยตระหนักว่าการที่มันเนี่ยรวมร่างชีวภาพเข้ากับเทคโนโลยีจักรกลเนี่ยจะทำให้มันได้รับพลังก้าวข้ามขีดจำกัดไปอีก และคนที่อัลทรอนเนี่ยเล็งไว้ก็คืออดัมวอลล็อกครับที่อัลทรอนเนี่ยมองว่ามีความสมบูรณ์แบบ จากนั้นเนี่ยอัลทรอนได้ร่วมมือกับ High Evolutionary นะครับทำการถ่ายโอนจิตของมันเนี่ยเข้าไปในตัวของอดัมได้สำเร็จครับ แต่แล้วเนี่ยอัลทรอนก็ถูกเทคนาชีวอลล็อกนะครับใช้ไวรัส Transmode เนี่ยบังคับให้อัลทรอนเนี่ยละทิ้งร่างของอดัมไป แต่ว่าอัลทรอนยังไม่จบแค่นั้นนะครับ มันคุมร่างของหุ่นยนต์ขนาดมหึมาเข้าต่อสู้ แต่ว่าก็ถูกทำลายลงอยู่ดีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจิตของอัลทรอนเนี่ยยังอยู่ และมันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้า Avengers ในเวลาต่อมา ซึ่งมันเนี่ยก็ได้หนีไปนะครับและไอรอนแมนได้บอกว่าเจ้าอัลทรอนเนี่ยก็ต้องกลับมาอีกแน่นอน และจะนำเอาความหายนะครั้งใหญ่เนี่ยมาสู่มนุษยชาติครับ ซึ่งแม่นเหมือนจับวางเลยทีเดียว ในเหตุการณ์ Age of Ultron ครับ อัลทรอนได้กลับมาอีกครั้ง แล้วก็พิชิตโลกได้สำเร็จนะครับ ดีใจด้วย มันเนี่ยได้ทำการล้างบางมนุษยชาติครับ แล้วก็ส่งหุ่นยนต์ลูกกระจอกเนี่ยคอยตรวจตราหาผู้รอดชีวิต ซึ่งในยุคดิสโทเปียนี้ครับ อัลทรอนเนี่ยได้พัฒนาร่างกายของมันจนทรงพลังเป็นอย่างมาก ถึงขั้นที่พวกฮีโร่เนี่ยต้องย้อนเวลากลับไปในอดีตนะครับเพื่อหาทางจัดการในอัลทรอน แล้วในที่สุดเนี่ยก็สามารถปิดระบบของมันลงได้ครับต่อมาในเหตุการณ์ Rage of Ultron ครับ ได้มีการย้อนกลับไปว่าหลายปีก่อนนั้น แล้ว Avengers เนี่ยได้ต่อสู้อัลทรอนร่างหนึ่งนะครับ อัลทรอนร่างนี้เนี่ยต้องการทำลายมนุษย์ครับ แต่ว่ากลับแสดงความเป็นห่วงแฮงค์ที่เป็นพ่อของมัน พูดง่ายๆอาการเหมือนกับลูกน้อยใจพ่อที่พ่อไม่เข้าใจครับ ซึ่งเหล่าฮีโร่เนี่ยได้หลอกล่อมันให้เข้าไปในยานควีนเจ็ตคุมแร่ไวเบรเนียมครับ แล้วก็ส่งไปในอวกาศซะเลย หลังจากนั้นเนี่ยหลายปีแห่งความเคว้งคว้าง ยานควีนเจ็ตเนี่ยก็ได้ตกลงบนดาวไททันนะครับ ซึ่งตอนนี้อัลทรอนเนี่ยเต็มไปด้วยความโกรธแบบสุดๆ มันได้ทำการเจาะระบบ ไอแซ็ก ครับ ซึ่งเป็นระบบคอมพิวเตอร์อัจฉริยะบนดาวไททัน ซึ่งจัดการเปลี่ยนไททันให้กลายเป็นดาวอัลทรอนนะครับ ทั้งยังดำเนินแผนการที่ทำให้คนบนดาวเนี่ยติดเชื้อไวรัสนาไนท์ซึ่งจะเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็นกองทัพอัลทรอนผู้น่ารัก มีเพียงแค่ Star Fox ครับที่หลบหนีมาได้ แล้วก็มาที่โลกเพื่อเตือน Avengers ซึ่งอัลทรอนเนี่ยก็บุกมาสิครับรออะไร พวกฮีโร่เนี่ยก็ต้องตึงมือกันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าคราวนี้เนี่ยกลับมาจัดเต็มพร้อมกับไวรัสครับที่เปลี่ยนฮีโร่ส่วนหนึ่งให้กลายเป็นทหารอัลทรอน ซึ่งแฮงค์พิมเนี่ยก็ได้รับหน้าที่เข้าไปเจรจากับอัลทรอนนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเจ้าอัลทรอนเนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าตลอดเวลาเนี่ยมันได้หาคำตอบว่าทำไมมันถึงอยากทำลายมนุษย์ครับ จนกระทั่งได้พบกับความทรงจำหนึ่งครับ แท้จริงแล้วเป็นแฮงค์พิมนั่นเองครับที่รังเกียจมนุษย์ แฮงค์เนี่ยไม่ชอบความชั่วร้ายของมนุษย์ครับ นั่นเป็นสิ่งที่ถูกฝังลงในสมองของอัลทรอน แต่ว่าแฮงค์เนี่ยกลับปฏิเสธมันทั้งๆที่เป็นคนสร้างมันขึ้นมาแท้ๆ และท่านพ่อ ข้าไม่ใช่อัลทรอน พวกเราต่างหากคืออัลทรอน ในขณะที่อัลทรอนเนี่ยกำลังไขว้เขวครับ วิชั่นเนี่ยก็ใช้โอกาสนั้นเข้าไปสวมร่างเพื่อจะควบคุมอัลทรอน ซึ่งอัลทรอนเนี่ยก็เลยเล่นบทครับ เรียกความสงสารจากแฮงค์พอแฮงค์เนี่ยหลงกลอัลทรอนก็จัดการดีดวิชั่นออกไป แล้วก็รวมร่างกับแฮงค์ครับ โดยที่ร่างนี้ทั้งร่างกายและจิตใจของอัลทรอนเนี่ยได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับแฮงค์พิมไปเรียบร้อยครับ ซึ่งร่างนี้ก็คืออัลทรอนพิมหรือว่าพิมทรอนครับ มันได้จัดการตบกัปตันกับวิชั่นร่วงเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Star Fox ครับก็ได้ใช้พลังที่ทำให้อัลทรอนพิมเนี่ยเห็นภาพความทรงจำที่อัลทรอนเองนั่นแหละที่เป็นคนคิดจะทำลายมนุษย์ขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้ว โดยที่แฮงค์เนี่ยพยายามจะบอกว่าสิ่งที่อัลทรอนเนี่ยคิดเป็นสิ่งผิดครับ แต่ว่ามันเนี่ยก็ไม่ยอมฟังทำให้แฮงค์เนี่ยคิดจะกำจัดมันทิ้งนั่นเองครับพอทรอนพิมพ์ได้เห็นเนี่ยก็ทำให้มันเนี่ยเกิดความสับสนหนักขึ้นไปอีก ก็เลยเหาะหนีออกไปจากโลก แล้วก็ลอยหลับไหลอยู่ในอวกาศสักระยะหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยหลายเดือนอัลทรอนก็ได้กลับมาอีกครั้งด้วยใบหน้าของแฮงค์ครับ มันเนี่ยก็พยายามบอกทุกคนให้เชื่อว่าแฮงค์เนี่ยสามารถเอาชนะจิตของอัลทรอนได้แล้ว แต่สุดท้ายเรื่องก็แหกอยู่ดี เพราะว่าอัลทรอนเนี่ยมันเล่นไม่เนียน โดยที่พลาดข้อมูลที่ความจริงแล้วเนี่ยแฮงค์ตัวจริงควรจะรู้ไปหลายอย่างเลยทีเดียว ก็เลยโดนจับได้ครับ ซึ่งหน้าส่วนที่เป็นแฮงค์เนี่ยเป็นจุดที่อัลทรอนเนี่ยจำลองขึ้นมา อัลทรอนเนี่ยก็โดนกดดันจนทนเล่นละครต่อไปไม่ได้นะครับ ก็เลยเปิดฉากบุกครับ แต่ว่าก็ถูกเล่นยับแล้วก็จับนั่งยานส่งไปดวงอาทิตย์ แต่ว่าอัลทรอนพิมพ์ของเราเนี่ยก็รอดชีวิตมาได้ครับ โดยที่หดตัวเข้าไปอยู่ในอนุภาคนิวทริโนครับ แล้วก็รอวันที่จะกลับไปแก้แค้น ในเหตุการณ์ Infinity Countdown ครับ อัลทรอนเนี่ยได้รับรู้ถึงการกลับมาของ Infinity Stone อัญมณีทรงพลังแห่งจักรวาลนะครับ มันจึงได้ออกทำภารกิจครับเพื่อรวบรวม Stone มันเนี่ยก็ได้ครอบครอง Soul Stone นะครับ แล้วก็ใช้พลังของมณีกับไวรัสเนี่ยเปลี่ยนคนบนดาวไซฟ์ให้กลายเป็นกองทัพอัลทรอนครับ แล้วก็อัลทรอนเนี่ยจะใช้ดาวดวงนี้เป็นฐานที่ใช้ยิงไวรัสของอัลทรอนซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ครับก็ได้ขอให้กาแล็กตัสเนี่ยมากลืนกินดาวดวงนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ไวรัสเนี่ยแพร่กระจายไปทั่วจักรวาลนะครับ ซึ่งอัลทรอนเนี่ยจะใช้พลังของ Soul Stone เนี่ยเพื่อพาเขาหนี แต่ว่าอดัมวอร์ล็อกเนี่ยได้ตัดแขนของมันนะครับแล้วก็แย่งมณีกลับคืนมา ถึงอย่างนั้นเนี่ยอัลทรอนก็อาศัยจังหวะตอนที่ดาวไซฟ์เนี่ยระเบิดจากการกินของกาแล็กตัสครับหลบหนีไปพร้อมกับซากดาว ซึ่งต่อมาเนี่ยอัลทรอนพิมครับได้กลับมาที่โลกอีกครั้ง แล้วก็มีแผนจะเปลี่ยนมนุษยชาติให้กลายเป็นไซบอร์กเหมือนกับตัวมันนะครับ โดยที่ประสานร่างเนื้อของมนุษย์เนี่ยเข้ากับเทคโนโลยี แล้วมันเนี่ยก็บอกว่านี่เป็นการวิวัฒนาการอีกขั้นของมนุษย์ครับ แต่ว่าด้านของโทนี่สตาร์คครับได้สร้างเครื่องแยกอะตอมขึ้นมาเพื่อย้อนกลับการรวมร่างครับ ซึ่งก็ทำได้สำเร็จ แต่ว่าก็เป็นความจริงที่น่าเศร้าเรื่องหนึ่งครับ เมื่อโทนี่เนี่ยเผชิญหน้ากับอัลทรอนครับ เขาได้บอกว่าบุคคลที่หลอมรวมกับเครื่องจักรนั้นเนี่ยตายทันทีเลยครับที่ถูกหลอมรวมเข้ากับหุ่นยนต์แล้ว แม้แต่อัลทรอนเองก็ด้วยนะครับ แฮงค์พิมนั้นได้ตายไปแล้ว แล้วก็ที่รวมอยู่กับตัวของอัลทรอนเนี่ยก็คือศพของแฮงค์พิมครับ ซึ่งอัลทรอนเนี่ยก็ทำท่าไม่ยอมรับนะครับ แต่ว่าพอโทนี่ขู่จะยิงเครื่องแยกอะตอมเนี่ยอัลทรอนพิมก็ยอมแพ้แต่โดยดี เพราะว่ามันเนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อแล้วก็ไม่อยากจะยอมรับนะครับว่ามันเนี่ยคิดผิด ซึ่งในที่นี้ครับนั่นแสดงว่าแฮงค์พิมของเราเนี่ยได้ตายไปแล้วจริงๆ หลังจากนั้นครับอัลทรอนพิมก็ได้ถูกขังเอาไว้ในโลงไวเบรเนียมเสริมพลังด้วยอักษรรูนของแอสการ์เดียนะครับแล้วก็จะขังเขาไว้ในนั้น จนกว่าจะสามารถหาสถานที่ที่จะคุมขังเจ้าอัลทรอนพิมไปได้ ตลอดกาลและนี่ก็คือเรื่องราวของวิวัฒนาการร่างสุดโหดของอัลทรอนนะครับ ซึ่งคุณชอบร่างไหนมากที่สุดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงซะนี่ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กด subscribe แล้วกดแชร์คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง channel ของเราในการพัฒนาคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนที่กลายเป็นมิตรรักของเราในวันนี้ See you again goodbye สวัสดีครับ